วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมเพิ่มเป็นร้อยราย ล้วนมาจากพื้นที่แถบยุโรป สหรัฐอเมริกา แอฟริกา ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดไต้หวันจึงประกาศ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าไต้หวัน ต้องมีใบถิ่นที่อยู่ ปฏิบัติภารกิจราชการ หรือประกอบธุรกิจตามสัญญา และไม่ว่าจะเป็นชาวไต้หวันหรือชาวต่างชาติ เมื่อเดินทางเข้าไต้หวันแล้วต้องกักตัวดูอาการ สิบสี่ วัน
非本国籍人一律限制入境。那所有入境者皆需啊居家检疫十四天。那从三月十九号零时起实施。
นายเฉินสือจงได้รายงานผลการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขต่อคณะกรรมาธิการสาธารณสุข สภานิติบัญญัติเมื่อเช้าวันนี้ การระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันยังคงรุนแรง เป็นการติดเชื้อในไต้หวัน สอง ราย แต่ติดเชื้อจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึง เจ็ดสิบเอ็ด ราย ดังนั้นช่วงสองอาทิตย์นี้จึงเป็นช่วงอันตราย กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการย้ำว่า ก่อนที่ผู้โดยสารจะเดินทางเข้ามา ส่วนใหญ่จะกรอกข้อมูลสุขภาพทางออนไลน์ เมื่อเดินทางมาถึง ข้อมูลเหล่านี้จะส่งไปทางออนไลน์ ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากนั้นจะใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อ เพื่อให้รวดเร็วและแม่นยำในการติดตามสังเกตการณ์ผู้ที่กักตัวที่บ้าน นอกจากนี้ผู้ติดเชื้อเป็นนักศึกษาชาย มหาวิทยาลัยรัฐบาลแห่งหนึ่งในภาคใต้ หลังจากกลับจากประเทศเยอรมัน ถูกตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้กินข้าวกับเพื่อนสองคน ทำให้อาจารย์และนักศึกษากว่า หนึ่งร้อยสิบ ราย ถูกห้ามเข้ามหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีนักศึกษาหญิงระดับปริญญาโทในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของเมืองไถหนาน ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ จึงถูกกรมควบคุมโรคสั่งให้รอดูอาการที่บ้าน ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดไต้หวัน ได้เพิ่มพื้นที่เตือนภัยระดับ สาม รวม Indonesia เวียดนาม ไทย ฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นประเทศหลักของการนำเข้าแรงงานในไต้หวัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่อาจเกิดจากแรงงานข้ามชาติ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไป แรงงานข้ามชาติที่เดินทางเข้ามา ต้องปฏิบัติตามมาตรการแผนการกักตัวที่บ้าน
非本国人在这三级的区域要进哈进到台湾哈，好，我们会管制他们的入境，前的免签哈，基本上都会取消。
กระทรวงแรงงานได้ออกระเบียบการป้องกันโรคใหม่สำหรับแรงงานข้ามชาติ ประกอบไปด้วยการลดการเคลื่อนย้ายของแรงงาน เมื่อครบสัญญาจ้างงานให้ต่อสัญญา พยายามจ้างแรงงานกลุ่มเดิม และยังผ่อนผันแรงงานที่อายุการทำงานครบกำหนด ให้สามารถทำงานต่อได้ในไต้หวัน โดยนายจ้างต้องยื่นเรื่องการต่ออายุงาน ต่อได้ครั้งละ สาม เดือน หากมีกำหนดการลากลับบ้าน แนะนำอย่ากลับในช่วงนี้ หากยืนยันที่จะกลับไป ก็อาจจะกลับเข้าไต้หวันไม่ได้ สำหรับการนำเข้าแรงงานในช่วงนี้ มีการเปลี่ยนการอบรมเป็นระบบออนไลน์ นอกเหนือจากนี้ นายจ้างยังต้องทำแผนการกักตัวที่บ้านของแรงงานด้วย
从明天开始呢，就要提供居家检疫的计划书、居家检疫的地点、还有对他居家检疫的规划。
那如果雇主都委托中介去做隔离的话，我相信中介一定把他隔离在某个随便的地方，然后甚至还会再要求他们要付钱。
กระทรวงแรงงานระบุก่อนนำเข้าแรงงานข้ามชาติ นายจ้างและบริษัทจัดหางานต้องเตรียมสถานที่กักตัวให้เรียบร้อย ไม่เช่นนั้นจะต้องเลื่อนออกไปก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการนำเข้าแรงงานโดยไม่มีแผน ก็จะถูกลงโทษเนื่องจากไม่สามารถกักตัวที่บ้านได้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ผู้นำสหภาพยุโรปได้เห็นชอบมาตรการปิดพรมแดนเป็นเวลา สามสิบ วัน โดยห้ามไม่ให้ชาวต่างชาติที่ไม่มีความจำเป็นเดินทางเข้ายุโรป
To limit the spread of the virus globally, we agreed to reinforce our external borders by applying a coordinated temporary restriction of non-essential travel to the E U for a period of thirty days.
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สเปนมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุหมื่นราย ยอดผู้เสียชีวิตกว่า ห้าร้อย ราย พบการระบาดในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่กรุงมาดริด ทำให้ผู้สูงอายุกว่า เจ็ดสิบ รายติดเชื้อ เสียชีวิตแล้ว สิบห้า ราย วิกฤตโควิด สิบเก้า ในอิตาลียังคงรุนแรง มียอดผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ สามหมื่น ราย เสียชีวิตกว่า สองพันห้าร้อย ราย กำลังเผชิญปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์ กระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันในวันที่ สิบหก มีผู้ติดเชื้อ สามสิบเจ็ดราย
Soil,
และได้กักตัวดูอาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
by terrorist groups, or other.
และผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในวันเดียวกันได้สั่งปิด หก เมืองในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งรวมถึงซานฟรานซิสโกและเมืองบรุกลิน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน ประชาชนกว่า เจ็ด ล้านคนได้รับผลกระทบ